Wizard Rod สีเขียวจะเก่งกว่า Wizard Rod สีเหลืองจริงหรือเปล่า และนี่คือกล่องสุ่ม BX-35 ที่ผมจะเอามาตามหา Wizard Rod สีเขียว ผมจะค่อยๆลืมตาขึ้นมา เพื่อดู beyblade X สวัสดีครับผมซอมบี้เซนเซครับ คลิปในวันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเริ่มมาจากอะไร คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ไปแข่ง G3 มาใช่ไหมครับ ซึ่งเป็น G3 ที่เซ็นทรัลเวิลด์ตอนวันที่ 21 กันยายน ซึ่งวันนั้นก็ไปแข่งกับตังนะครับ แล้วหลายคนก็ถามกันเยอะมากว่าพี่แพลวๆไปไหน พี่แพลวๆทำไมไม่มา ในคลิปนั้นผมลืมบอกไปว่าพี่แพลวๆก็ป่วยเหมือนกัน แต่พี่แพลวๆอ่ะไม่ไหวก็เลยอยู่บ้านไปก่อน พี่แพลวๆก็เลยพลาดงานนั้นไปครับ ซึ่งงานนั้นสนุกมากในงาน G3 แล้วในวันนั้นอ่ะในการแข่งวันนั้น มันก็จะมี beyblade อยู่ตัวหนึ่งของตังที่ไม่ว่าตังจะใช้เองหรือเอาให้ผมใช้อ่ะ beyblade ตัวนั้นก็จะ top form ทำแต้มได้สูง แล้วก็มันผิดปกติเกินไปที่มันจะเป็น beyblade ตัวนั้นน่ะซึ่งตัวนั้นก็คือ Wizard Rod ครับใช่แต่ของตังมันเป็นสีเขียว คือทุกคนก็คงรู้จัก Wizard Rod กันอยู่แล้ว Wizard Rod เนี่ยก็เป็น beyblade สาย stamina ที่ก็เรียกได้ว่ามีคนเอาไปปรับ meta เป็นสายที่แบบหมุนได้นาน แล้วก็ win rate ค่อนข้างสูงเมื่อไปเจอกับพวก beyblade ตัวอื่นสายโจมตีก็จะชนะด้วยการ spin ได้ง่าย หรือบางคนก็ใส่ combo เป็นพวก combo counter ก็จะทำให้บางจังหวะบางทีก็สามารถเคาน์เตอร์สายโจมตีออกนอกสนามได้อย่างสวยงามเหมือนกัน มันก็เป็น beyblade ที่ไม่ว่าจะมือใหม่หรือมือโปรหรือใครก็ตามก็จะต้องมีติด deck หรือมีติดตัวไว้เสมอ แต่ในวันที่แข่ง G3 Wizard Rod ของตังที่เป็นสีเขียว ผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร มันตีคู่ต่อสู้จน Extreme Dash ตบฉลามรัวๆจนทะลุออกนอกสนามไป มันเป็นอะไรที่มันเหนือความเป็นจริงที่ผมจินตนาการไว้มากๆ Wizard Rod สีเขียวจะเก่งกว่า Wizard Rod สีเหลืองจริงหรือเปล่า เรื่องนี้ผมต้องหาคำตอบด้วยตัวเองครับ และใช่ครับ วันนี้เราจะมาสุ่มกล่องสุ่มเพื่อตามหา Wizard Rod สีเขียว และนี่คือกล่องสุ่ม BX-35 ที่ผมจะเอามาตามหา Wizard Rod สีเขียวเท่านั้นเลย ก็อันนี้มันจะเป็นล็อตเกาหลีนะครับ ตอนนี้ใน Shopee KC Toy หรือร้านอื่นๆ ก็เริ่มเอาล็อตเกาหลีเข้ามาขายแล้ว ถามว่าล็อตเกาหลีเอาไปแข่งได้ไหม ได้ครับ ได้เหมือนกัน ตราบใดที่เป็นของ Takara Tomy อยู่สามารถเล่นได้ครับ แต่มันก็จะมี Wizard Rod สีเขียวที่วางขายเลยแบบไม่ต้องสุ่มก็มีนะ ก็คือมันจะเป็น Blade ของ Hasbro ไอตัวเนี้ยเราอาจจะต้องดูตามงานครับว่างานไหนใช้ได้ งานไหนใช้ไม่ได้ แต่ที่แน่ ๆ เลยคืองานของ Official จะไม่สามารถใช้ Wizard Rod ของ Hasbro ได้นะครับก็แนะนำถ้าใครอยากได้ก็ ลองไปกดกล่องสุ่มนี้ดู ตัว rare ของมันเนี่ยก็คือตัว Black Shell ตัวนี้ ซึ่งจะเป็น beyblade สายป้องกัน ในนี้ก็จะมีโอกาสได้ตัวอื่นๆอีกครับ ก็คือ Black Shell สีเขียว Black Shell สีเหลือง Unicorn Sting สีแดง Wizard Rod สีเขียวเนี่ยแหละที่อยากได้ Phoenix Wing สีฟ้านะครับ อันนี้ก็สวย อันนี้ผมก็อยากได้เหมือนกันนะ แล้วก็สุดท้าย Viper Tail สีม่วง ผมก็ไม่สามารถตอบได้เลยว่าคลิปวันนี้มันจะเกลือหรือมันจะได้หรือมันจะอะไรหรือเปล่าบางทีคือไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่ผมได้ในวันนี้ ถ้าไม่ใช่ Phoenix Wing กับ Wizard Rod ก็คือเกลือครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาแกะกันเลย ของเกาหลีคือแบบว่ากลัวคนแกะมากใส่เทปมายาวแบบยาวอย่างนี้เลยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็นพวก คู่มือกับการ์ดอะไรอย่างนี้อยู่ในนี้นะ ถ้ามันเป็นการ์ดอันนี้ผมจะไม่แกะนะ เพราะว่าเราจะลุ้นกับตัวเบเบดไปเลยว่ามันได้ตัวอะไร โอเค และซองสีดำที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้ เราก็จะมาตัวบิดก่อนเลยว่าบิดสีอะไร 3 2 1ฮึบ Bit สีม่วง bit อะไรอ่ะนี่คือ bit อะไรอ่ะ bit dot เหรอมันเหมือนเป็นแบบจุดๆอ่ะเดี๋ยวนะแน่นอนมันไม่ใช่ Wizard Rod ที่ผมต้องการแล้วแหละดู ratchet ต่อเลย Wizard Rod มันจะได้เป็น bit R bit rush ฮึบสีม่วง ratchet 5อะไรสักอย่าง560หรือ570เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นโอเครู้เรื่องกล่องแรกเราได้เป็น Viper Tail Viper Tail 560 bit dot ก็สวยดีแต่ไม่ใช่ที่เราต้องการเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่ามันเล่นยังไงอีกตอนหนึ่งอ่ะกล่องแรกผ่านไปกล่องที่2มาโอ้ยาวลากยาวไป ความกลัวอย่างหนึ่งในการซื้อเยอะคืออะไรรู้ปะมันจะเกลือแล้วมันจะเกลือซ้ำไงบิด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 อะไรเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวซ้ำปะเนี่ย bit สีนี้ bit ball เหรอผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ bit อะไรเหมือน bit dot ปะมันเหมือนเมื่อกี้ไหมน่าจะ bit dot เหมือนกันนะครับอันนี้ ratchet ที่ได้เป็น ratchet 3อะไรอ่ะ3โอ้สูงขนาดนี้น่าจะ8 38สีแดงมาขนาดนี้ผมรู้แล้วว่าตัวอะไรเบดมาเก๋อเชิดนั่นไงสีแดงชัดเจน Unicorn Sting สีแดงเลยกล่องที่2เราก็ได้เป็น Unicorn Sting อ๋อ370ไม่ใช่380นะ370 Unicorn Sting bit dot อันนี้เป็น Unicorn Sting สีปกติที่ผมมีนะครับอันนี้ยังไม่ได้รีวิวแต่ซื้อมาเพื่อเอา ratchet 560แต่ถ้าใครอยากให้รีวิวก็คอมเมนต์บอกได้นะเดี๋ยวจะรีวิวอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ก็นี่มี2สีเลยกล่อง2ก็ยังไม่มากล่องที่3สันรถวิสันรถวิสันรถวิสันรถทำอะไรเป็น bit อะไรเก๋อชุด โห เฮ้ยเดี๋ยว สีฟ้า สีฟ้า เสียงหายเลยเฮ้ยสีฟ้า ไม่ใช่ Wizard Rod ratchet 580 bit Hexa Phoenix Wing สีน้ำเงินสี rare ด้วยสุดยอดเบอร์05นะครับ Phoenix Wing เบอร์05 Phoenix Wing 580 bit Hex ซึ่ง bit Hex เนี่ยตอนนี้ได้รับความนิยมมากเพราะคนเอาไปใส่ Wizard Rod กันบอกตรงๆนะกล่องเนี้ยถ้าได้ Phoenix Wing แล้วก็ได้ Wizard Rod อะคือคุ้มที่สุดแล้วใครซื้อมา2กล่องแล้วได้2ตัวนี้เลยอะโชคดีมากๆคือถ้าได้ Wizard Rod มันจะได้160แล้วก็ bit rush ด้วยคือแบบมันเป็นที่ต้องการอยู่แล้วอะมันคุ้มอะไปต่อกันเลย กล่องที่4 04ต้องมาแล้วไหมมันเหลือแค่2กล่องกล่องที่4กล่องที่5กล่องที่4มันก็ต้อง04เปล่าผมไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่าผมถูกชะตากับเลข4มากตลอดชีวิตที่ซื้อลอตเตอรี่มาผมถูกลอตเตอรี่2ครั้งนะครับครั้งแรกที่ถูกรู้ป่ะเลขอะไรเลข44ผมเลยรู้สึกว่าเลข44เลข4เนี่ยผมชอบถึงแม้ในความเชื่อมันจะเป็นเรื่องไม่ดีแต่ผมไม่เชื่อครับ เบอร์4ต้องมาแล้วเอาละนะครับ3 2 1ผมจะค่อยๆลืมตาขึ้นมาเพื่อดู เฮ้ย bit rush bit rush มาแล้วเหรอ bit rush เขียว160สีเขียวโอ้ยมือสั่น มือสั่นโอ้ยหงุดหงิดมากเวลาดีใจแล้วเสียงหายเนี่ยนี่มาแล้ว Wizard Rod ของจริงนี่นะครับเราก็จะได้มาเป็น Wizard Rod นี่สีเขียวสวยงาม ว้าวว้าวหล่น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 นี่คือสิ่งที่ผมอยากได้อีกกล่องหนึ่งจะเป็นอะไรผมไม่แคร์แล้วผมไม่สนใจแล้วอีกกล่องหนึ่งมันจะเป็นอะไรก็ได้แล้วลาสโต อันนี้ผมจะหลับตาเพื่อจะคลำดูว่ามันคือ bit อะไร อันนี้นะฮะผมไม่รู้ว่ากล้องมันเห็นหรือเปล่านะ เพราะผมหลับตาอยู่ ก็อันนี้ bit เนี่ยตรงเนี้ยมันมีตัวกัน burst อยู่เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นไม่ใช่ bit ป้องกันแล้ว มันอาจจะเป็น เดี๋ยวนะ มันก็เป็น Hex ไม่ Hex เฮ้ย Phoenix Wing เหรอหรือ Wizard Rod ซ้ำเฮ้ย bit R Wizard Rod 160 Rush ตัวที่2แล้วนี่ไม่ได้โม้มี2ตัวจริงๆโอ้ยมือสั่นโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายเลยกล่องนี้ นี่เราได้มาเป็น Wizard Rod สีเขียว2ตัว Phoenix Wing 1ตัวแล้วก็อันนี้ได้มาอีก2อันนี่น่าจะเป็นกล่องที่แบบถ้าผมได้ตัวแล้วผมคงเสียใจได้ไม่เท่าตัวรองอ่ะเพราะตัวรองมันอยากได้มากเดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบเบเบดที่ผมสุ่มได้ทั้งหมดมาแล้วก็ไปเทียบกับ Wizard Rod สีเหลืองว่า Wizard Rod สีเขียวกับ Wizard Rod สีเหลืองเนี่ยมันจะต่างกันมากน้อยสักแค่ไหนกันเชียวจริงๆแล้วผมไม่ได้ตั้งใจอยากจะชั่งน้ำหนักทุกตัวนะครับแต่ผมแค่อยากจะเทียบว่า Wizard Rod สีเหลืองเนี่ยกับ Wizard Rod สีเขียวมันจะน้ำหนักต่างกันมากไหมสีเหลืองก่อนเลย 35.46 โอเคเรามาดู Wizard Rod 2อันนี้ว่าน้ำหนักเป็นยังไงคือคิดว่า มันไม่ได้เคลือบอะไรมาหรือเปล่ามันก็อาจจะเท่ากันนะอันนี้ไป อันนี้เหมือนหนักกว่านิดนึงเป็น 35.58 แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น Wizard Rod เหมือนกันนะครับ มันก็น่าถ้ามันหนักกว่าก็แสดงว่ามันหนักกว่าแหละ 35.45 เอ้าไม่เท่ากันเหรอน่าจะล็อตต่างกันครับน้ำหนักเลยต่างกันอันนี้เป็นล็อต A3 ไม่แน่ใจทุกคนเห็นหรือเปล่าอันนี้เป็นล็อต A3 ส่วนอันนี้เป็นล็อต A1 ผมเห็นเขาขาย A1 กันแพงกว่าปกติเพราะมันหนักกว่าเหรออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเพราะทีแรกผมก็เข้าใจว่ามันเป็นแค่ล็อตการผลิตเฉยๆส่วนน้ำหนักของ Phoenix Wing สีแดงปกติกับสีฟ้าเนี่ยมันจะต่างกันยังไงสีแดงปกติที่ผมเล่นนี่เป็นน้ำหนักทั้งเบสเก่าเบสใหม่คนเลยนะน้ำหนักก็จะอยู่เท่านี้ 38.74 แล้วผมก็คิดว่าอันนี้ก็น่าจะเบากว่าจากที่ผมจับดูก็รู้สึกได้นิดนึงเป็น 37.67 โอเคเบากว่าอันนี้จะเบากว่าครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปทดสอบการวิ่งกันเราเริ่มจาก Viper Tail 560 Bit Dot ชิ้นส่วนที่ได้มาก็โอเคนะแต่ Bit Dot นี่น่าจะเป็นบิดสายป้องกันปะซึ่งผมไม่เคยมีแล้วก็ไม่เคยลองเล่นด้วยแต่คิดว่ามันก็น่าจะวิ่งแบบสายป้องกันอะวิ่งตรงกลางนิ่งๆมีเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานิดนึงเรามาลองทดสอบกัน 3 2 1 go shoot ตามคาดเป๊ะก็จะแบบ มีความเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาวนไปวนมานิดนึง แล้วพอช่วงปลายเกมเนี่ยก็อาจจะมาอยู่ช่วงตรงกลางแล้วก็โยกไปโยกมาแบบนี้เห็นปะอันนี้มันจะเป็น character ของพวกบิดสายป้องกันนะโยกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตัวที่2ก็จะเป็น Unicorn Sting นะครับเป็นอันนี้ที่ได้มา Unicorn Sting 370 bit dot น่าจะเหมือนเมื่อกี้เหมือนกันเพราะมันบิดเดียวกันอาจจะต่างแค่ช่วงต้นนิดหน่อยเพราะว่า ratchet มันสูงกว่านะครับ Go shoot เหมือนวิ่งน้อยกว่านะช่วงแรกวิ่งน้อยกว่าแล้วก็มานิ่งตรงกลาง Ratchet 3มันจะให้ความ balance และความนิ่งกว่าก็จะขยับช่วงปลายเหมือนกันประมาณนี้เป็น character ของ bit dot มาถึง Phoenix wing สีน้ำเงินสวยมากอันนี้สวยมากแต่น้ำหนักอาจจะเบากว่า Phoenix wing สีแดงนิดนึงถ้าใครที่ไม่ชอบเล่น base หนักอะไรก็อาจจะเล่นได้แต่ผมอะเล่น Phoenix wing base หนักมาตั้งแต่แรกแล้วมันเลยชินครับโซนอยู่ตรงกลางคล้ายๆ bit สายป้องกันเหมือนกัน Go shoot นี่มันก็จะเหวี่ยงตัวเองขึ้นได้นะครับถ้าเราตั้งใจให้มันขึ้นแต่นี้ผมก็ shoot เพื่อให้ดูแบบวิธีการหมุนอยู่ตรงกลางเป็น bit ที่ดีแล้วก็หมุนนานเหมือนกันด้วยความที่มันมีตัวกัน burst มันก็จะทำให้ เวลาเราไปใส่ Wizard Rod อะ มันจะตัว Wizard Rod จะทนขึ้นก็เลยเป็น meta ปัจจุบันที่หลายคนอ่ะไม่ใส่ bit ball ใน Wizard Rod แล้วแต่เอา Hex ไปใส่ใน Wizard Rod แทนก็จะวิ่งประมาณนี้และตัวนี้ที่ผมอยากได้ที่สุดก็คือ Wizard Rod 160 Rush ซึ่ง bit Rush เนี่ยมันก็เป็น bit สายโจมตีนะก็ลองดู 3 2 1 go shoot ว้าว ไปเลย go shoot ก็จะวิ่ง ขึ้น Extreme Line แบบนี้ ก็เป็น character ของสายโจมตีแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะเล่น Wizard Rod combo นี้จริงๆแต่ถามว่ามีไหมมีเหมือนกันคนที่เอา Rush ไปใส่ Wizard Rod ให้เป็นสายโจมตีนี่การวิ่งก็จะเป็นแบบนี้วิ่งกับสายโจมตีวนขึ้น Extreme Line เสร็จก็จะมาควงอยู่วงใน แล้วก็หมดแรงไปนะครับซึ่งคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ทดลองเล่นทุกตัวนะครับผมจะมาเน้นที่ตัวนี้ดีกว่าความแตกต่างระหว่าง Wizard Rod สีเขียวกับ Wizard Rod สีเหลืองมันจะต่างกันยังไงโดยที่ผมจะใส่ combo เดียวกันเป๊ะเลยนะซึ่งจะเป็น combo ที่ตังใช้ในการแข่ง160แล้วก็ bit Hex สีฟ้าศึกระหว่าง Wizard Rod สีเหลืองและ Wizard Rod สีเขียว160 Hex ทั้งคู่ Battle 1 3 2 1 Go shoot ไปแล้ว Wizard Rod เจอ Wizard Rod งานนี้นานแน่นอน ก็จะลองดูครับว่า มันสามารถที่จะ เอาชนะ กันได้ไหมโหเหมือน ต่างคนก็ต่างเคาน์เตอร์กันแบบไม่ยอมกันนะมันก็นานอยู่อะ เอาสีเขียวเริ่มจะอ่อนแรง ไม่นะสีเขียวจะล้มแล้วและแมตช์แรกสีเขียวก็แพ้ไปครับ Wizard Rod สีเหลือง1คะแนน Battle 2 Go shoot ไปแล้วควงมา ก็ เอ้ยควงขึ้น Extreme Line เหมือนจะเสียแรงไปนิดนึงนะสีเหลืองรอบนี้จะตีขึ้นมาเสมอได้หรือไม่สีเขียว หรือก็ตีสะท้อนกันไปสะท้อนกันมาอยู่อย่างนี้นะครับตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวสีเขียวเริ่มจะสะดุ้งเล็กน้อยเริ่มจะอ่อนแรง สีเขียวล้มแล้วโอ้โหขนาดสีเหลืองมันขึ้น Extreme Line ไปตอนนี้คะแนนอยู่ที่2-0 Go shoot ไปแล้วทำท่าเหมือนจะควงขึ้นได้ไหม จะกู้ศักดิ์ศรีสีเขียวได้ไหมหรือมันต้องเป็น Wizard Rod ของตังวะถึงจะทำได้ หรือมันอยู่ที่คนเล่น โอ้ย ไปได้ไหม3-0 Go shoot ไปแล้ว ห่วงขึ้นไหม จะตีออกไหม Wizard Rod กับ Wizard Rod ก็ยากแหละมันก็ยากอยู่ ตีเดือด เอ้ยเอาแล้วมาแล้วจะกู้ศักดิ์ศรี Wizard Rod สีเขียวกลับมา จะตีไข่แตกไหม เฮ้ยมันเริ่มมา เอาแล้ว3-1ไม่ยอมจริงๆนะครับ Wizard Rod สีเขียวตอนนี้เรียกได้ว่าทั้งคู่นั้นไม่ยอมกันอยู่ที่คะแนน3-1รอบที่5 Go shoot โอ้ย ยังไง Wizard Rod เขียวโอ้ยตีแรงอยู่นะ สะท้อนแรงอยู่ เป็นการสู้ Wizard Rod กับ Wizard Rod ที่เหนื่อยคนดูยังไงไม่รู้แต่คนถ่ายเหนื่อยมาก Wizard Rod เขียวโอเคยอมก็ได้ Wizard Rod เขียวต้องยอมแล้วแหละถึงจะได้ขึ้นมาแค่1แต้มเรียบร้อย Wizard Rod เหลืองผม ชนะเผื่อคนดูยังไม่จุใจคลิปมันสั้นไปผมแถมอันนี้ให้แล้วกันครับ Phoenix Wing สีแดงเจอกับ Phoenix Wing สีฟ้า combo เดียวกันนะครับเป็น160 Rush Go shoot อันนี้น่าจะเดือดเพราะว่ามันก็เป็นสายโจมตีทั้งคู่ แล้วก็เป็น Phoenix Wing โอ้โห มันตีกันไม่เข้ามันก็ไม่ชนกันอีกแล้ว มันเต้นรำอีกแล้วอ่ะ ชอบเต้นรำใช่ไหมเนี่ยเต้นรำไปไม่โดนโอ้โดนแล้ว เจ ตัวน้ำหนักเบาแพ้ไปก่อนนะครับ Go shoot อุ้ยเดือดรุนแรง Extreme Dash เมด ไปโอ้ยเฮ้ยอุ้ยเคาะเกือบลง Over Finish โอ้โหพอตัวเบสหนักแล้วมาเล่นเจอตัวเบสเบาเฮ้ย โอ้โหตอนนี้คะแนน1เท่าสูสีสูสี Go shoot อุ้ยควงมา อุ้ย Extreme Finish game set ครับสีฟ้าชนะ ในที่สุดผมก็มี Wizard Rod 2สีแล้วนะครับสีเหลืองกับสีเขียวนี่เหลือสีอะไรที่ผมต้องมีอ่ะสีทองไงแล้วถ้าถามว่าสีเขียวกับสีเหลืองสีไหนมันเก่งกว่ากันจริงๆแล้วผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันมากขนาดนั้นนะมันอยู่ที่เทคนิคการเล่นด้วยแล้วก็ combo ที่ใช้กับสถานการณ์ที่เราไปเจอคู่ต่อสู้ด้วยว่าเราเจอคู่ต่อสู้แบบไหนปัจจัยในการชนะหรือแพ้มันไม่ได้มีแค่เรื่องของสีเบสหรือน้ำหนักเบสเท่านั้นทำให้ดูสนุกสนานเฉยๆแล้วกัน Phoenix Wing ก็เช่นกันนะครับแต่ถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยเจ้ากล่องนี้ BX-35 เนี่ยสำหรับผมมองว่าเป็นกล่องที่ดีแล้วก็น่าสุ่มมากๆถึงแม้ว่าในตอนนี้กล่องนี้จะออกมาสักพักใหญ่ๆแล้วแต่มันก็ยังเป็นกล่องสุ่ม BX ที่น่าสุ่มมากๆเพราะว่าสองตัวนี้ที่ผมบอกเนี่ยมันไม่ใช่ตัว rare หน้ากล่องก็จริงนะแต่ชิ้นส่วนที่ได้เนี่ยมันคุ้มมากๆเลยไม่ว่าจะเป็น 160 Rush หรือว่าตัวบิด Hexa กับตัวเบส Phoenix Wing และ Wizard Rod เนี่ยถือว่าเป็น 2 ตัวที่ให้ชิ้นส่วนคุ้มแล้วก็เบสเอาไปใช้งานต่อได้แบบสบายๆเลยใครที่กำลังหาชิ้นส่วนเพิ่มหรืออยากจะเพิ่มความท้าทายให้กับตัวเองในการสุ่มก็ลองดูกล่องนี้นะครับ BX35 หลังจากนี้ผมก็จะใช้ Wizard Rod สีเขียวเพื่อลงแข่งไปตามล่าหา Wizard Rod สีทองต่อไปโอเคถ้าอยากให้รีวิวอะไรกล่องสุ่มไหนหรืออยากรู้อะไรเพิ่มอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับวันนี้ก็ go shoot เอ้าปิว